หมู่นี้งามๆ เลยบาดนี้ เอ้ย เอาละ ส่ำดอกบัวตูมวะ พวงงามๆ เจ้าที่เพิ่นเอาไปเฮาอยู่นี่ ขนาดเพิ่นเก็บไว้บักห้อย เพิ่นเก็บบักคักแล้วเด้นี่ เออ ก็มาแป๊บเดียวก็พ้อหมู่แรกเลยพี่น้อง หมู่นั้นก็ตุ่มๆ โอ้ย มาเก็บเห็ดซอยเนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ
เอาดี
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาหมายใหม่ครับ มาหมายแสลง ตำบลแสลง อำเภอเมืองจันทบุรีครับ
โอ้ นี่สีดอกนะ
ผู้ซอยเก่าแล้วครับ กำลังหาอยู่ มันกับมาลองเบิ่งครับ เพราะว่ามันออกได้สองสามมื้อแล้ว สิหมานบ่หมาน โอ้ นี่ครับ พ้อแล้ว ดอกหนึ่งตุ่มๆ โอ้ย เหลือเรียกเพิ่นบ่ เหลือเศษเพิ่นมานั่งเนี่ย โอ้ย สองดอก เฮ้ย เฮ้ย มันต้องออก สองดอกครับ โอ้ย ดินก็แข็งคักเนาะ ดินจันทบุรีบ่คือดินบ้านเฮา
นี่ว่าปีนั้นงัด
จนมือ
เก็บมือ
เก็บจนมือโพงหมดแล้ว มันเหนียวๆ เตี้ย มันคือดินบ้านเฮาเนาะ
เออ
โอ้ย ยุงก็ได้หลายบัดนี้พี่น้องเอ้ย ดินเหนียวคัก เอาแหกมัน แหกมัน
นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ย เขาเจ้าเหยียบ โอ้ย เหยียบจนเปเล็บเสียบ
มันกำลังพ่น
หัวแต่สิโผล่บ่ งามแลง นี่อ้อยเพิ่นเอาอยู่นี่ โอ้ย ห้อยเพิ่นเนาะ เหยียบจนหมุนแงกๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย แต่ขา
เอ้ย แต่ขามัน เอาขามันไปแกง
โอ้
นี่กำลังสิโผล่ครับ โอ้ย ดอกกำลังสิโผล่ดินพี่น้อง ฮอยเพิ่นเก็บ
เพิ่นเอาไปแล้ว แล้วมัน อันนี้กำลังโผล่ โอ้ย นี่หยังดอก ดินก็เหนียวค่ะ
ดินเหนียวครับ มาทางนี้อีก โอ้ย ยุงหลาย
โอ้ย จะเอามาหยัง แม่นเพิ่น
โอ้ย ดินโพน
บ่อยากจกขี้ดิน
ครับ ทางนี้มีแต่งามๆ เลย มันจะดอกพอตุ่มๆ นี่ครับ ส่ำดอกบัวนี่ เอ้ย นี่ครับ กำลังงามๆ เลยเนี่ย บัง โอ้ย โอ้ย ดินโพนน้องเอ๋ย อยู่จันทน์ไหม เห็ดอยู่จันทน์นี่มันเป็นดินโพนครับ มันบ่แม่นดินทรายคือบ้านเฮา ก็แม่นดินทรายเหมือน โอ้ย ดอกงามโพด
แสดงว่า
บิ จับบิ
ขาวๆ มันนี่อีหยังมัน
โอ้ย
โอ้ นี่เนาะ
หมู่นี้งามๆ เลยบาดนี้ เอ้ย เอาละ ส่ำดอกบัวตูมวะ งามๆ เจ้าที่เพิ่นเอาไว้เฮาอยู่นี่ ขนาดเพิ่นเก็บไว้บักห้อย เพิ่นเก็บบักคักแล้วเด้นี่ เออ ก็มาแป๊บเดียวก็พ้อหมู่แรกเลยพี่น้อง เอ้ย งาม
แต่มันเป็นขาสั้นๆ เนาะ
เห็ดปวกโพนจังซี่แหละเนาะ มันค่อยสั้น มันก็ขาสั้น บ่คือเห็ดปวกบ้านเฮาเนาะ เห็ดปวกบ้านเฮากับเห็ดปวกใหญ่นี่ โว้ย ขาศอกนี่พี่น้อง นี่จันทบุรีเนาะมื้อนี้ ขาด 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 บี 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 บาน โอ้ย ทั้งตุ่มทั้งบานพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ตกลงไปซะเนาะ ตกลงไปฮะ มันแหน่งสั้น ขี้คร้านลงไปอยู่เด้ โอ้ โอ้ ตก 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 ตก
งง
นี่ครับ หมู่เดียวเกือบเคิ่งกะต่าครับ สิหาต่ออีก จัดเห็ด จัดงามๆ ไหลมาก โอ้ย งามคักงามเนี่ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย
แข็งดีเด้ ยังบ่มีคนมา
เหนียวเนาะ ดินเหนียว
เออ
จกถึง ดินมันเหนียวครับ เจ้าของเอาดอกตุ่มๆ ติดเสียมอยู่ดิ มันทางใต้นี่แหละตุ่มๆ หมุนหมด เอาสามมันเนาะ ปล่อยมันไป โอ้ย มันก็เป็นดิน มันเป็นขี้หินพร้อมอะ มันก็โผล่ขึ้นได้วะเนาะ
นี่แหละ เห็นบ่ มันเลยอันนั้น เหนียวคักเลย
อันนี้มาพ้ออีกหมู่หนึ่งครับ หมู่ใหญ่อยู่ พุ้นอะ ไปพุ้นอะ นี่ครับ ผู้ซอยกำลังสิเก็บ
โอ้ย
โอ้ย หิน โอ้ย พื้นหินครับ
แสดงว่า มันเป็นเห็ดผุๆ อะ
มันก็
ขามันผุ
เฮ้ย
เออ นี่มันไข่อยู่ดินทรายนี่
ดอกงามๆ ครับพี่น้อง โอ้ย ยุงคือหลายเด้อ หนึ่งสองดอกนี่ โอ้ย ตุ่มคัก งามคักงามเนี่ย เออ หมู่นั่นก็ตุ่มๆ โอ้ย มันเก็บเห็ดซอยเนี่ยพี่น้องเอ้ย เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆ
เอาพี่ดี
ตาไปพุ่น ยุงขึ้นหลายกันไงเด้อ โอ้ย ยุง โอ้ย ตีลังกาเลยพี่น้อง อื้อหือ ขึ้นมา หัก <laughs> หักหมด บ่ได้หอดขา
นี่แหละ มันทำนี่แหละ ขังลงไปมันก็ผุ มันเป็นเห็ดขาสั้นๆ
เอ้ย อยู่ครับ สิเต็มตาแล้วนะ เกือบสิเต็มตาแล้ว โอ้ย บานหมดพี่น้อง
ตาบ่ ฮะ
เดี๋ยว เอามา
เอาบ่ไปเสื้อแน่นี่ เนี่ยดอกนี้งามมากเลยนะ เดี๋ยวเอาไปเสื้อ
โอ้ย มื้อนี้ก็เคิ่งกะต่าครับ พอได้กินครับ มักคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งครับพี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ